90ก่อน ตอนนี้มาถึงที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ อากาศดีมากเลยครับ อุทยานออบหลวง
ไปกัน วันนี้ออกจากปั๊มจากอำเภอจอมทองครับ เราจะไปที่ เป้าหมายคืออุทยานแห่งชาติซาลวิน ครับมีไทเกอร์ มีเวิร์ซีดมีอะไรครับ ต่างใต้แต่ของเจ้าเดียวกัน ไปโลดไปโลด ครับ โอเคไปกันเลย tenere700จอมทอง1ฮอด31เราจะไปที่ฮอดก่อนนะครับ ผมลองไม้ตัวใหม่นะไม้วันนั้นมันติดไปแล้วเพราะว่ามันปลิว ลงโค้งร้อยกดไปแล้ว ลงไปเอาครับทิ้งมันไปเลยเพราะมันไม่ดี
สวัสดีกันเป็นทางการอีกครั้งนะครับ วันนี้ ก็ได้มีโอกาสเดินทางอีกรอบหนึ่ง กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันล่าสุดครับ tenere700 นะครับ Yamaha หรือเรียกสั้นๆว่า T7 ผมให้ฉายาตัวนี้ว่าไอ้หมามึนครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ วันที่ 10 สิงหาคม 2567 ครับ ก็เลย นัดแนะกับสมัครพรรคพวกครับ วันนี้ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็เป้าหมายทีแรกกะว่า จะไปที่ จุดชมวิวหมอก กอเซโร ขออภัยครับถ้าพูดผิดครับ แต่ ก็ ไม่มีความแน่นอน ไม่นอนแน่ไม่แน่นอนครับ ออกเดินทางกันจากเชียงรายตั้งแต่6 โมงเช้าครับไปถึงเชียงใหม่ ก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงครับแวะทำธุระปะปังอะไร นู่นนี่นี่หน่อยครับ ก็ ไปแวะกินข้าวที่ปั๊มบางจากจอมทองครับแล้วก็ออกเดินทาง ไปที่ อำเภอฮอดครับใช้เส้นทางฮอดเราจะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอแม่สะเรียงครับโดยใช้เส้นทาง จากจอมทองไปอำเภอฮอดนะฮะ แล้วก็ผ่านอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ ซึ่งคราวนี้ก็มีพลพรรคไปประมาณ ชุดของผมไปวันนั้นมี4คันนะครับ ซึ่งมีอีกชุดหนึ่งจะตามไปสมทบที่บ้านรักไทยในวันพรุ่งนี้ครับ ชุดนี้ผมให้ชื่อว่าทีม A ครับส่วนทีม B จะตามมาวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการบรรยากาศการเดินทางของทีม A ของเรานะครับก็มีผม T7 คันหนึ่งแล้วก็มี Tiger 800 อีกคันหนึ่ง แล้วก็อีกคันจะเป็นCB 500X นะครับ แล้วก็อีกคันปิดท้ายก็คือเป็น Versys 650 นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาเรื่อยครับจากจอมทองอำเภอฮอดมาถึงอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับผม ซึ่งก็ จะแวะเที่ยวเส้นนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกในชีวิตนะฮะก็เลย ก็จริงก็อยากแวะหลายหลายจุดมากครับแต่เวลาอาจจะกระชั้นชิดครับเพราะว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับแล้วก็มีสมัครพรรคพวกมากันหลายคนครับ ก็ตามนั้นครับ
ตอนนี้ถึงอุทยานออบหลวงครับ ช่องแคบเขาขาดผาจูบกัน เดี๋ยวพักแป๊บ ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน เอาเลย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เห็นรถเราครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ เดี๋ยวไปปั๊มอุทยานกันเลย
ตอนนี้มาถึงที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ นะเขาบอกว่าเดินไปอีกครับ แต่ผมจะลงตรงนี้ก่อนไปดูก่อน อ๋อออบหลวงออบหลวง นี่เองแม่น้ำแม่แจ่มครับ น้ำลึก2 เมตรอันตราย เขาให้กางเต็นท์ได้นะครับเนี่ย นี่ครับ มีสะพานตรงนู้นครับ สะพานตรงนู้นเลย โอ้ เราคงไม่เดินไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป อุทยานแห่งชาติซาละวินครับ ไปดูวิวครับดูวิว น้ำไหลแรงมาก มีใครเข้ามาครับ อากาศดีมากเลยครับอุทยานออบหลวง ขับรถมาเมื่อกี้วิวก็ดีฮะแต่ ช่วงในตัวเมืองเชียงใหม่มาอำเภอฮอดเลยอากาศร้อนครับ40 องศานะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่แจ่มนะครับผมไหลเรื่อยลงมาครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นทวนกระแสน้ำไปที่แม่สะเรียงครับวันนี้ จะไปที่อุทยาน สารวินครับ ก็ดูก่อนครับว่าจะนอนตรงไหนก็ยังไม่แน่ครับเพราะว่าเรามีเต็นท์มากัน4 คนครับวันนี้ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ จระเข้หรือเปล่า <laughs> เหี้ยเฮ้ยใช่เปล่านะ ตัวเหี้ยตัวเหี้ย เห็นไหม เอ๊ะมีเหี้ยด้วยเหรอ ตัวเล็ก อากาศดีครับทุกคน ถ้ามากางเต็นท์นอนน่าจะ work อยู่ครับเพราะว่าห้องน้ำก็มีใกล้ๆครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดครับ ออบหลวงครับออบหลวงแม่น้ำแม่แจ่ม ครับไหลมานู่นครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับแม่สะเรียงครับคืนนี้ไปจะ ไปนอนไหนไม่รู้ ค่ำไหนนอนนั่นครับคลิปนี้ แต่เป้าหมายจะไปสแตมป์ที่อุทยานสารวินครับ ดูครับโอ้น้ำแม่แจ่มครับไหลแรงมากเลย เมื่อกี้ขับรถมาก็วิวสวยครับแล้วก็อากาศดีเวลสันนะตามเดิม สวยครับอากาศดีมากครับวันหยุดขับรถเที่ยวกัน ครับ ดูท้องฟ้าภูเขาสายน้ำ สวยงาม ไปกันเลย ขับรถต่อครับมาตอนนี้ก็300 กว่าโลแล้วจากบ้านมา6 โมงเช้าครับผม คืนนี้เราจะไปนอนที่ไหนติดตามกัน ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ ออบหลวงครับออบหลวงเขาบอกให้เดินเข้าไปครับ150 เมตร สะพานออบหลวง110เราจะไปถึงแค่สะพานก็พอเนาะ เพราะว่า เวลากระชั้นหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดครับ ที่ไหนก็มาแล้วเดินไปสักหน่อยเนาะ นี่ วิว มะเกลือโอ้ของเราก็มีครับปลูกไว้ ออบหลวงนี่ไง ครับ สะพานไกลๆโน่นเลย เห็นไหม ลมเย็นมากทุกคน ไปเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยครับ เดินไปอีกนิดเดียว ผาจูบกัน ไปดูที่มันจูบกันยังไง เดินมา ทางแบบสวยมากเดี๋ยว ขยายมุมกว้างกล้องให้ดู นะ สวยมากเลยครับผมรากไม้ โอ้เวียนหัวหน่อยนะ โอ้ น้ำแม่แจ่มครับน้ำแม่แจ่มเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันผาจูบกันครับเขาบอกว่า ให้เข้ามาดูหน่อยดิ ก็ต้องเข้ามาครับ ต้องเดินหน่อยนะประมาณ100 กว่าเมตรโอ้ข้างหน้าครับ นี่ให้ดูวิว ให้ดูวิวเลยนี่ไง สวยครับผม นี่ โอ้ยจะล้มหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม นี่ครับ ผาจูบกันนะครับระวังลื่นครับ มันจะพะเลิด ผาจูบกัน นี่เขามีสะพานแขวนข้างบนนะ อยากขึ้นไปเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้เตรียมรองเท้าขึ้นเขามาเลย เตรียมรองเท้าขับบิ๊กไบค์ นี่ครับทางขึ้นมีอยู่นะ นี่ มาดูกันเลยออบหลวง ว้าว นี่ไงผาจูบกันอ๋อลักษณะเหมือน มันจูบกันนะ โอเค ว้าว ไปดูวิวครับดูวิว เดี๋ยวเขาน่าจะขึ้นไปตรงนู้นครับ ตรงสะพาน ข้างบนนะ โอ้แดดร้อน เดี๋ยวคราวหน้ามาจะไปสะพานข้างบนนู้นครับไปชมวิว เนาะ รอบหน้านี่ไม่รู้เมื่อไหร่ ครับทีนี้ก็มา แวบมานี่เลย หรือว่าจะไปเลยแต่มันขึ้นเขาว่าไม่รู้มัน ไปไกลไหมมันโค้งอ่ะ ไปกันโอ้ รถใหญ่มา แม่ฮ่องสอนไปแล้ว ถ้ำไหนนอนนั่นครับที่นี้ ถ้ำไหนนอนนั่น ครับหลังจากเดิน ชมวิวทิวทัศน์ดู อะไรต่อมีอะไรก็สมควรแก่เวลาครับ ออกเดินทางกันต่อครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายเบื้องต้นก็คืออำเภอแม่สะเรียงครับ ก็ปรึกษากับทีม A ทีมงานวันนี้ว่า ถ้าไปถึงจุดไหนเรา สามารถเปลี่ยนแผนยืดหยุ่นกันได้นะครับเพราะว่า ไม่เร่งรีบครับผม เป็นไปโดย สะดวกสบายนะครับไม่เคร่งเครียดไม่ซีเรียสจริงจังอะไรครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับ สำหรับทริปนี้ผมก็ ขับเจ้าตัว T7 มาถึงนี่ก็ประมาณเกือบ 2,000 กิโลเมตรแล้วตั้งแต่ออกจากศูนย์บริการนะครับก็พยายาม ทำความคุ้นเคยกับตัวรถอยู่เรื่อยๆนะครับ พยายามจะรักษาความปลอดภัยไว้เป็นอันดับแรกครับเพราะว่าเส้นทางที่มาวันนี้ก็ยังไม่เคยมาเลยนะครับ ก็ขับไปชมวิวไปตามสเต็ปครับผมไม่เร่งรีบครับ สภาพเส้นทางก็ ลาดยางครับดีตลอดครับเป็นทางโค้งบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ก็มีบางจุดที่ชำรุดแล้วก็มีการซ่อมแซมอยู่ครับ ครับระหว่างทางก็ มีรถบรรทุกมีรถ สัญจรไปมาค่อนข้างจะหนาแน่นพอสมควรนะครับเส้นนี้เพราะว่า จะวิ่งจากจังหวัดเชียงใหม่ไป ตัวอำเภอเมืองตัวอำเภอเมืองแม่สะเรียงครับตัวอำเภอแม่สะเรียง ก็มาแวะจุดนี้ครับ ขับกันมา พอ เห็นวิวตรงไหนสวยพวกเราก็จะจอดกันถ่ายรูปเก็บภาพแล้วก็ถือโอกาสพักรถพักคนไปในตัวครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ ตรงเนี้ย นี่ครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนเนาะ สวนสนหรือเปล่า นี่สวยงามมากเลยทุกคน น่ามากางเต็นท์นอนอ่ะ ทีแรกผมกะว่าจะมากางเต็นท์นอนแถวนี้แหละวันเนี้ย แต่มันมาถึงกลางวันเกินนะครับ มันต้องมีเวลาไปต่อเยอะก็ไปครับ ไม่เป็นไร เอ้า ไป จะถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนเลย ครับ พอถ่ายรูปกันเป็นที่เรียบร้อย พักผ่อนจิบน้ำอะไร พอเป็นกระแส <laughs> น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า พอขับออกมาครับ จากจุดสวนสนตรงนี้ออกไปนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงบรรยากาศตอนขับรถไปเที่ยวที่เชียงขวาง สปป.ลาวมากครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ โดยเฉพาะต้นสนหรือต้นแปกที่ สปป.ลาวนี่เขาเรียกว่าต้นแปกครับ ต้นสนเนี่ย มันคล้ายกันมากเลย แล้วก็อากาศก็คล้ายกันครับ เมื่อกี้ที่เราอยู่ฝั่งเชียงใหม่เนี่ย ที่ออบหลวงนะฮะ ก็อากาศร้อนครับ แต่ว่าขับมาถึงตรงนี้เนี่ย บ่ายโมงกว่าๆ เนี่ย อากาศเริ่มเย็นลงครับ เริ่มเย็นลง น่าจะเป็นที่พิกัดชั้นความสูงเพิ่มขึ้นเนาะ อากาศก็คล้ายเชียงขวาง วิวทิวทัศน์ถนนหนทางคล้ายเชียงขวางมากนะครับ ทำให้ผมนึกถึงเชียงขวางที่ สปป.ลาว ซึ่งผมไปมาสองครั้งนะครับ แล้วขับมาเรื่อยๆ ครับ เบื่อก็นั่งขับก็ลุกยืนขับบ้างอะไรบ้าง ว่ากันไปครับ นี่นะฮะ ทางบางส่วนก็ชำรุดนะครับ ใครมาช่วงนี้ก็ระมัดระวังครับ น่าจะซ่อมนานอยู่นะฮะ ก็ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานก่อสร้างซ่อมสร้างถนนหนทาง ทุกเส้นทุกสายที่พวกเราไปเที่ยวนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่วยทำช่วยซ่อมถนนให้พวกเราใช้กันนะครับ พอมาถึงตรงจุดนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าสะพานอะไรนะฮะ ก็วิวสวยวิวสั้นอีกแล้วนะครับ ก็เป็นวิวที่แปลกตาไปอีกแบบครับ ตรงนี้ทำให้นึกถึงเหมือนไปลาวครับ ผมว่าถนนทางแม่ฮ่องสอนเนี่ย คล้ายๆ ที่ สปป.ลาวทางเหนือมากนะครับ ไปก็จะมีถนนภูเขาสลับซับซ้อน แต่ก็ไม่มากนักนะครับ ก็มีตลาดขายผลไม้ ขายผักพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านครับ ณจุดนี้เราก็ได้เข้ามาถึงเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังครับมีรถบรรทุก
ห้วยกุ้งครับบ้านห้วยกุ้ง
ขึ้นเขาลงเขากันเยอะนะครับต้องใช้ความเร็ว
ทุ่งบัวทองแม่เหาะน้ำตก
อย่างระมัดระวังครับ แต่สภาพทางก็มีตรงสลับโค้งกันบ้างนะครับ
ที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
ถ้าใครขับ
แล้วก็เจอพี
รถยนต์มาก็อาจจะมีง่วงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาบ่ายๆแล้วเนาะบ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับ ก็ถ้าง่วงก็จอดพักครับผมแต่ผมขับมอเตอร์ไซค์มันก็
เราเข้าแม่ฮ่องสอนแล้วนะ
ตื่นเต้นครับมันไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่นะครับ
อย่าไปกัน
สภาพเส้นทางที่คดเคี้ยวบ้างตรงบ้างนะครับมี ซ่อมสร้างบ้างแบบนี้ครับ ก็บางทีบีบเหลือเลนเดียวครับลงซ้ายก็ไม่ได้เป็นยางมะตอยครับลง ไปผิดเลนผิดแทร็กก็อาจจะลื่น จากหินลอยบ้างจากคราบ โคลนที่ฝนตกบ้างนะครับบางทีก็มีการก่อสร้างทางก็มีการพ่นน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ความระมัดระวังครับใช้ความเร็ว ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ระมัดระวังรถที่วิ่งสวนไปมาด้วยนะครับมีรถบรรทุกมีรถ กระบะขนผลิตผลทางการเกษตรขนสินค้าอะไรต่างๆเยอะนะครับเส้นนี้ นะครับบางทีก็ เขาก็ขับแซงกันมาบ้างขับเบียดกันมาบ้างก็ต้องระมัดระวังนะครับแบบนี้นะครับ จากจุดนี้ก็ซ่อมประมาณ ไม่ถึง1กิโลมั้งครับ ก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ถ้า อากาศ ฝนตกลงหนักๆก็น่าจะมีโคลนแบบถ้าขับมอเตอร์ไซค์แบบผมนี่ก็น่าจะมีแบบ เคลือบช็อกโกแลตเคลือบคาราเมลอะไรพวกนั้นแหละ แต่นี่ไปมันเป็นฝุ่นครับวันนั้นไปเป็นฝุ่นมาก เจอฝุ่นครับเขาทำทางพอดีครับ ช่วงนี้ทำทางกันเยอะครับไม่ว่าไปจังหวัดไหนนะ ก็ใช้ความระมัดระวังครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เราเนาะนี่เขาปัดฝุ่นครับเขาจะทำทาง จากจุดนี้ก็เริ่มหิวน้ำครับเพราะว่าขับกันมายาวๆแล้วก็ไม่ได้พักเลยนะฮะนี่เครื่องจักรกลก็จอด รอทำงานครับข้างซ้ายมือนะครับ เราจะใช้ความเร็วเยอะไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะรถบรรทุก ที่รอขึ้นเขานะครับ ก็จอดกันเรียงรายยาวเหยียดนะครับนี่ก็เป็นทางตรงครับช่วงนี้จะเป็นทางตรงแล้วก็ใช้ความเร็วได้เนาะแต่ก็ต้องระมัดระวังครับผม นี่เราจะเห็นวิวไกลๆนู่นนะฮะ จะเป็นตัวอำเภอแม่สะเรียงครับถ้า มองไกลๆครับนี่ก็จะมีชำรุดนี่ซ่อมอีกแล้วครับผม ก็ใช้ความระมัดระวังครับ ใช้มอไซค์แบบแนว adventure ก็ดีไปอย่างครับมันไป ได้ทุกสภาพทางครับ ทั้งทางเรียบทางดินนะครับ เท่าที่เดินทางได้นะครับไม่ถึงกับลุยแบบโหดๆในป่าในเขา แต่ถ้าจะไปลุยจริงๆก็ได้ครับแต่ต้องเซ็ตช่วงล่างไปก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางอะไรให้พร้อมนะครับไม่งั้นก็ เหนื่อยครับงานงอกครับงานงอกนะฮะ แต่ถ้าเดินทางไกลแบบนี้ก็ชิวๆสบายๆครับก็ใช้ความ ระมัดระวังครับใช้ทักษะ ตัวคนกับ ประสิทธิภาพรถใช้ให้มันเต็มที่ครับ รับรองปลอดภัยแน่นอนครับมีสติและไม่ประมาทครับ จุดนี้ก็ เริ่มจะเข้าตัวอำเภอแม่สะเรียงแล้วครับ นี่ครับ ถึงแล้วฮะ ป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับอำเภอแม่สะเรียงครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยที่มานะครับได้ยินแต่ชื่อครับอำเภอแม่สะเรียงก็ได้มา
อยากให้รูปไหม
ตอนนี้ครับอายุ47พอดีครับได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะครับเขาบอกว่ามาไกลมากคนสมัยก่อนนะที่เขาบอกกัน
ถึงแล้วครับแม่ฮ่องสอน
เขามาไกลมากนะครับแม่สะเรียง ก็ยอมรับว่าไกลครับแต่ถนนหนทางดียุคนี้ก็
รัก
น่าจะดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะฮะ
ละลายจากไกลดังสายธารา
นี่ถ่ายรูปก่อนไปไหนก็ต้องเก็บภาพก่อนนะครับ
ยัง กลับมา หาจุดแวะพักก่อนเนาะ
ตอนนี้หาร้านกินน้ำครับ
หิวน้ำครับหิวน้ำ
หิวน้ำกันมากเลยนะครับแต่ก็ไม่มีครับ
ไม่น่าจะมี
ก็ขับไปที่ตัวเมืองแม่สะเรียงกันดีกว่านะครับ ครับในที่สุดก็ เดินทางมาถึงตัวเมือง อำเภอแม่สะเรียงครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองครับถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะไป จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากนะครับก็ไป แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็เราจะไป แม่ฮ่องสอนครับ ทีแรกผมกะว่ามาถึงแม่สะเรียงแล้วนะครับจะปรึกษาหารือกันว่าจะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติสารวินหรือเปล่านะครับ ก็ตกลงกันนะครับคุยกันไปคุยกันมาครับ ยกเลิกก่อนนะครับเพราะว่าอุทยานแห่งชาติสารวินเราจะเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปนอนที่บ้านแม่สามแลบนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจมากมายเพราะว่าเราจะไปที่แม่สามแลบแล้วก็จะขึ้นไปที่กอเซโลต่อนะครับแต่โทรไปถามที่ กอเซโลแล้วนะครับเขาบอกว่าทางขึ้นไม่ได้ครับผมก็เลยเปลี่ยนแผนครับ ยกเลิกอุทยานแห่งชาติสารวินยกเลิกแม่สามแลบนะครับ และทีแรกก็จะนอนที่แม่สะเรียงครับก็ไม่นอนเพราะว่า ตอนนั้นก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆครับตกลงกับทีม A ทีมงานเราวันนี้ว่าเราจะเดินทางต่อครับ จะไปนอนเอาดาบหน้า ว่างั้นครับเพราะว่าเรามีเต็นท์ครับเราไม่กลัวครับ ก็เลยตัดสินใจ ออกเดินทางจาก อำเภอแม่สะเรียงครับไปผ่านแม่ลาน้อยแม่ลาหลวงนะฮะ แล้วก็ขับไปก็ ปรึกษากันว่าจะนอนที่ไหนก็น่าจะเป็นอำเภอขุนยวมครับคืนนี้ ครับสภาพเส้นทางก็ไม่ต่างกันที่มาครับมีการซ่อมสร้างทางเป็นระยะระยะครับ ส่วนมากก็จะเป็นโคลนเป็นฝุ่นกันนะครับ วันนี้เดินทางกันแบบยาวๆครับเป็น roadtrip เป็น long run นะครับขับแบบไม่พักกันยาวไม่พักกันนานครับก็พักอยู่ครับไม่พักกันนานแต่จอดบ่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80-90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นแม่ลาหลวงนะฮะพอดีวันนั้นมี คอนเสิร์ตที่แม่ลาน้อยนะครับผมเจอน้องที่ปั๊มเขาบอกว่ามีคอนเสิร์ตนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตอะไร ก็ไม่ค่อยชอบงาน มหรสพรื่นเริงอะไรมากมายคือทึกคึกโครมผมก็ไม่ชอบนะครับก็ปรึกษาทีมงานว่าไม่ชอบเหมือนกันก็ปลีกตัวดีกว่านะครับเพราะว่า หาที่แบบเรา เป็นที่ชอบพวกเราดีกว่านะครับก็เลยมุ่งหน้าไปที่อำเภอขุนยวมครับเส้นทาง สวยงามตลอดทางครับอย่างที่เห็นครับผมตัดคลิปออกเยอะมากครับอย่างที่บอกครับ ทั้งหมดนี้นะครับตัดมาจาก130นาทีนะครับทั้งหมดเลยนะครับเหลือแค่ประมาณไม่ถึง30นาทีนะตอนนี้ สำหรับเส้นทางผมอยากมามากเส้นนี้เห็นในหลายๆคลิปนะฮะ ก็ตัดสินใจมาครับเพราะว่าสวยมากเลยข้างทางจะมี นาขั้นบันไดด้วยครับนาขั้นบันไดมีหน้าผามีจุดชมวิวเยอะมากนะครับ ถ้าใครสายชิวแบบนี่นะฮะ ทางขวามือนี่ครับมีน้องๆกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็เดินทางกันเป็นรถเล็กฮะเนี่ยเขาจอดชมวิวกันแต่ผมไม่จอดครับเพราะว่า ไม่อยากจอดบ่อยเดี๋ยวมันจะถึงอำเภอขุนยวมค่ำเกินไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีที่พักกันเลยนะครับกะว่าจะไปกางเต็นท์กันครับแต่ยังไม่รู้จุด กางเต็นท์เลยนะครับ เส้นทางก็เริ่มมีโค้ง ขึ้นเขาลงเขาลาดชันมากขึ้นกว่าสายจากเชียงใหม่มาถึงแม่สะเรียงครับโค้งเริ่มเยอะขึ้นเริ่มม้วนเยอะขึ้นนะฮะ เจอรถบ้างประปรายครับรถไม่ค่อยเยอะเหมือนเส้น จากเชียงใหม่มาแม่สะเรียงนะครับเส้นนี้ก็ขับชิวๆครับชมวิวเพลินๆครับอย่าไปเพลินเยอะนะเดี๋ยวมันเลยโค้งครับผม <laughs> ครับโค้งก็จะเป็นม้วนขึ้นไปยาวๆครับลงก็จะลงยาวๆครับสลับกันไปแบบนี้ตลอดทางครับระยะทางประมาณ80กว่าโลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จากแม่สะเรียงไปอำเภอขุนยวมครับ ซึ่ง เราก็ยังไม่มีที่นอนกันเลยนะครับต้องไปหาที่นอนกันก่อนนะครับ เนี่ยครับผมตัดคลิปออกเยอะมากนะที่เห็นเป็นช็อตเป็นช็อตเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นโค้งแบบนี้ครับเดี๋ยว ทุกคนจะเวียนหัวเอานะครับขณะผมขับผมยังเวียนหัวเลยครับ เหมือนจะอ้วกๆเขาบอกเมาโค้งนะเขาบอก คนขับก็เมาเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องดู จุดเข้าโค้งออกโค้งนะครับถ้าเป็นภาษาขับรถเขาเรียกว่าจุดอะไรเอเปกนะครับจุดกึ่งกลางโค้งเราต้องเล็งจุดกึ่งกลางแล้วก็ ปิดคันเร่งเปิดคันเร่งเบรกทำความเร็วนะครับมันหลายอย่างครับเทคนิค อ๋อ ก็ขออนุญาตแนะนำแท็กติกส่วนตัวเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับการขับรถเข้าโค้ง ออกโค้งอะไรพวกนี้บนเขาลงเขานะครับผมจะใช้เทคนิคส่วนตัวคือ จะเข้าโค้งเนี่ยผมจะ ผ่อนคันเร่งคือชะลอความเร็วตัดความเร็วอะไรทุกอย่างลงมา change เกียร์หรือเบรกอะไรก่อนที่จะเข้าโค้งนะครับ เสร็จแล้วเราเล็งจุดกึ่งกลาง apex กึ่งกลางเวลาเราเห็นโค้งนี่ใช่ไหมฮะจุดกึ่งกลางของมันเนี่ยคือจุดสุดสายตาเราเนี่ย เราก็จะเล็งจุดนั้นนะฮะแล้วผ่อนคันเร่งลงนะครับพอไปถึงจุดนั้นรถไปถึงจุดนั้นตาเราก็จะมองที่ยอดโค้งตลอดแล้วก็จะเริ่มเปิดคันเร่งขึ้นไปนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆครับ ถ้าขับขึ้นเขาเดี๋ยวค่อยมาบอกในคลิปต่อไปดีกว่าขับขึ้นเขาผมทำยังไงลงเขาเนาะตอนนี้ขอติดถึงก่อนครับถึงแล้วครับอำเภอขุนยวมครับผม
โรบิน เจ้าละ 90ก่อน ถ้าถึงขุนยวมนะ90นะ ยังมันเลย เดี๋ยวพวกเขาก็ขี่แอลไป ขุนยวม ยินดีต้อนรับสู่อำเภอขุนยวมจ้า ขุนยวมนะครับผม ครับออกจากบ้านมาตั้งแต่6 โมงเช้ามาถึงนี่537 กิโล540พอดีอ่ะแห่ง3 โลจะถึงขุนยวม540 โลใช้เวลาไป10 ชั่วโมง11 ชั่วโมงอ่ะดีเลย สุดยอด สุดยอดจริง ทริปนี้สูตรเด็ดนะจ๊ะ